สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเปิดกล่องกันนะคะกล่องอะไรอยากรู้ไหมคะอันนี้คือเราสั่งแบบว่า สั่งจากซุปเปอร์พลอยมานะคะพลอยแล้วนะพลอยโฮมเมด
เออพลอยโฮมเมดเนี่ยอืม
ใช่ปะ เพราะว่าเราเห็นเขาขายมันกุ้งกับมันปูนะเห็นเขาขายมันน่ากินแล้วก็ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่า เห็นเขากินแล้วอยากกินอ่ะเนาะก็เลยสั่งมาอันนี้คือสั่งวัน สองวันอะประมาณสั่งอีกวันหนึ่งวันที่สองอะถึงเลย
สั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะคะว่าในกล่องเนี้ยมันจะมีอะไรบ้างเนาะ สั่งมากี่กล่อง <laughs> เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน แกะไปเลยนะ คือพอดีเห็นที่เขาแบบว่า ยังไงอะเราเห็นพี่แสนสั่งมากินใช่ปะกับพ่อเราก็เลย อยากกินแล้วก็เลยลองสั่งดู เนาะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาพี่พลอยนะแต่เป็นลูกค้าพี่พลอย โอ้ มาที่ตากล้องมาใกล้ๆมาใกล้มาใกล้
โอ้ใส่กล่องมาอย่างดี
โอ้ยใส่กล่องมาอย่างดีเลย
อองโฟม
ว้าย โห หนักหนัก ติ๊กตอกติ๊กตอกอันนี้มันหัวหรือล่างวะ เปิดไงอะ โอ้ยนี่เขากลับหัวกลับหาง
อืม
อันนี้เขาก็รัดมาอย่างดีเลยนะ กันแตก เพราะว่าบางทีมันก็ ยังไงอ่ะ
อืม
มันโดนกระทบกระแทกอะไรมันจะแตกได้ง่ายๆโอ้โหมาเด็กใกล้ๆมาใกล้ๆโอ้ยมีชั้นข้างในโอ้ห่อมาอย่างดีครับ
ดูดิ อ๋อมีอันนี้อีก
โอ้
มีอะไร
อันนี้ข้างในน่าจะเป็นแบบว่าเป็นน้ำแข็งว่ะ
เออเป็นวุ้น
เป็นไอเนี่ยวุ้นแบบน้ำแข็งอะ
เออเออ เออเออ
คือเขาถึงแบบว่า คือส่
ให้มันเย็น
งภายใน วันสองวันไง
ๆวัน
นี่ไง นี่ไงอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอันนี้มันกุ้งเว้ย
เออ
มันกุ้งแม่น้ำทรงเครื่อง
เออไหนดูดิ
นี่อะดูนี่
นี่พลอยโฮมเมดนะเดี๋ยวลองดูดิ
เดี๋ยวลองดูนะคะว่า
กระปุกละ 300ช่วงโปรโมชั่นเนี่ย
ข้าว แล้ว
ค่าส่ง90
อะไรอันนี้มันปูเว้ยอันนี้โอ้โหแมงมันปูเยอะออกมาข้างนอกเลยอะ
เออ
นี่
เว้ย
อันนี้เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะคะ นะเดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูนะว่า จะอร่อยตามที่ พี่แสงบอกไหม <laughs> นี่น้ำจิ้มเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ
อืม
มางานนี้โดยเฉพาะเลยนะ
ตั้มนะครับแล้วก็เป็นนักตกปลาที่แบบว่า
อ่ะ กินอันไหนก่อนดี
ปลานะครับเจ้าของแบรนด์
อันนี้ขอโทษนะคะไม่มีผัก
360ที่น่าสนใจ
โอ้ไม่มีกระดาษทิชชู่เลย
ปลากระทงร่มเนี่ยเป็นปลาที่โดนกฎหมาย
เช็ดแป๊บหนึ่งนะ
ซึ่งจริงๆแล้วตั้มก็เคยไปศึกษาแล้วมันเป็นปลาที่ค่อนข้างจะมีเยอะด้วยแต่ว่าคนที่ออกมาปกป้องมันก็คือกลุ่มคนนักตกปลาที่เป็นนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็เป็นนักตกปลาที่เป็นคน local
น่ากินนะ
เขาเห็นค่าของการท่องเที่ยว นะครับแล้วก็ปรากฏว่า
มา
อ๋อโอเคนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองเหรอ
เรามี เออใช่ตำเอง
ทำไมสีมันโหดจัง
สี มันแบบว่า กินเสร็จแล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำจุดๆเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาเปิดฝากล่องกันนะคะไปฝาขวดกันนะคะ
ร้านสะดวกซื้อ
นี่มันต้อง
เซเว่นอีเลฟเว่นมันความเจริญขึ้นมาเยอะมากเพราะว่าการปกป้อง
อันนี้ก่อน
ปลาสายพันธุ์อะไรนี้
เราจะชิมทีละกระปุกนะคะ
ความรู้
อันนี้มันปู
ปลานี่มา
เอ้ยมันกุ้ง
ลองใช้แบบมาลอง adapt ดู
กินกับข้าวสวยร้อนๆน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยๆ
เจอครึ่งทาง ว่ามันสามารถ
หอมอ่ะ
ฮะ
หอมกลิ่นกุ้งอ่ะ
เราดีขึ้นเราไม่ได้จะพยายามแบบ
เว้ย
เนี่ยไม่เกรงใจนี่ก็เลียเลยนะเนี่ย
อืมอ่ะ
นี่เราตัก
Let's get down to some fishing and hopefully we'll land ourselves some
คนก่อน นี่นะคะนี่นะคะ
Thank you.
อุ้ย เดี๋ยวเราลองชิมดูก่อน
ข้าวร้อนๆนะ
ข้าวสวยร้อนๆ อันนี้กำลังแบบว่า
ชิมเปล่าๆก่อนชิมเปล่าๆก่อนเนี่ยแล้วเดี๋ยวค่อยใส่น้ำจิ้มอ่ะชิมเปล่าๆหน่อยเป็นไง
ฮะชิมเอาเหรอแป๊บนึงค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะเพิ่งสุกใหม่ๆ
อ่า เป็นไงอ่ะ
อร่อยดีว่ะ
เหรอ
เหมือนกิน
ลองใส่น้ำจิ้มดิ
เหมือนได้กินแบบว่าเหมือนได้กินกุ้งด้วย
เหรอ
ได้กินไอ้ มันกุ้งด้วยไงอันนี้ใส่น้ำจิ้มนะคะ
อืม
เอออร่อยดีว่ะ สนใจก็สั่งซื้อได้เนาะ
อืม เป็นไง
ในกรุงเทพน่าจะได้รับเร็วอยู่เพราะว่าสั่งแค่วันสองวันเนี่ยได้รับเลย ต่างจังหวัดก็ประมาณ
วันเดียว
วันเดียวอ่ะ เพราะว่า
สั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้
เขาจะมีอัดน้ำแข็งไอ้นี่มานะ
เออ
กันแบบว่า
ให้มันเย็นยังเย็นอยู่ป่ะน่ะ
ให้มันเย็น มาหายเย็นแล้ว
ไม่มาแต่เมื่อวานเนี่ยเราไม่ได้แกะเราเพิ่งมาแกะวันนี้
น้ำจิ้มแบบเหงื่อแตกอ่ะ
แซ่บไหนลองอีกอันนึงอีกอัน
อร่อยอร่อยเดี๋ยวกินอีกคำนึงอ่ะ
อันนี้เรียกติดลม
ไม่มันจะได้รู้รสชาติไงว่ากุ้งกับปูอ่ะมันจะเป็นแบบไหนไง
อืม อืม ต่อไปเลยต่อไปเลย
โซดาน้ำแข็งนะจะดีมาก
เฮ้ยเกี่ยวอะไร
ไม่มีคำว่า
อันนี้คือ
อยากบอกว่า
อันนี้จะเป็นมันปูนะคะ
อืม
ที่ชื่อว่า ไม่เท่ากับปลา
มันปู
กวางไข่นะครับ กวางตัวมัน
อันนี้อร่อย
แกะเลย
เดี๋ยวให้มันอันนี้ก่อนนี่
คุณครับเราก็มีแบบไม่มั่นใจผมรู้บอกว่าสีชมพูแน่ก็คือว่าปลาในจังหวะของมันเนี่ยสีอะไร
โอ้
อืม
มัน
เอาดิอันนี้ใส่ได้ปะ
เงินผสม
อันนี้เป็น โอ้โหนี่เยิ้ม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 
เว้ย
เฮ้ยกินกับขนมปังก็อร่อยดีนะ
ใช่เหรอ
เอามาทาใส่ขนมปัง
ได้เหรอ
ได้มันก็อันนี้ได้อยู่
เดี๋ยวหลังต้องลองชิมเปล่าๆก่อน
เดี๋ยวลองชิมแบบว่าไม่ใส่น้ำจิ้มนะ
อืมอืม
ที่เป็นแนวสีใกล้ๆกันแต่เราจะทำทุกอย่างให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติมาก
อร่อย
อันนี้อร่อยอ่ะ
คือ รสชาติมันอ่ะมันจะออกเป็นปูอ่ะ
อ่ะก็ใช่ไง
ปูแบบ ไม่ใช่ปูแบบว่า
มันปูมันกุ้ง
เป็นปูแบบเหมือนแบบยังไงวะ
เราก็
กลิ่นแบบปูแบบปูดองอะไรสักอย่างประมาณนั้นนะแล้วแต่นะเพราะว่าเราได้กินอย่างนี้แต่ว่าหนูชอบอันนี้ ชอบกุ้งมากอ่ะ
อ๋อ
เราถามว่าอุทยานหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่
กุ้งอร่อยกว่า
อืม
เราก็ต้องชัวร์
ไม่ชอบกุ้งมากกว่าไง
มาจาก
เออ
ต้องมาถามไว้ก่อนนะ แต่จะถามแล้ว
แต่เด็กๆก็น่าจะชอบปู
ที่ยากนะ
ฮะ
น่าจะชอบปู
แต่มันเหมือนจะมีเนื้อปูข้างใน
พูดไปเผื่อชาวบ้านจะเห็นใจเราเดินทางตกปลาทั่วโลกครับ
อันไหนปูไหนกุ้งวะงงแล้วเนี่ย
จริงนะไม่ทราบจริง ก็จ้างไกด์
อันนู้นปูอันนี้กุ้ง
มา ประสบการณ์มาหลายปีแล้วเขา มาเลยแล้วก็ตาม
จริงๆมันก็อร่อยสองอย่างเลย
พูดดีกว่า
อืม
ทำไม แล้วก็มาประมงอยู่ที่เอว
ดีกับน้ำจิ้มแบบแซ่บเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
แล้วมึงจะแข่งตกปลากับกูเหรอ
อืม จิ้มข้าวเหนียวก็ได้เนี่ย
ได้ ข้าวเหนียวน้ำพริกอะไออะไรวะ กับพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยได้ อันนี้คือเรากินแบบว่าไม่มีผักเลยนะกินแบบสดๆแล้วกินแบบสดๆที่แบบว่า
เพิ่งเพิ่งแกะเลยอ่ะอืม
เนื้อเลยอะ อืมขอกินมันปูเอ้ยมันกุ้งก่อนนะ ร้อนแบบเหงื่อ เดี๋ยว อ่ะ อันนี้เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะคะ
อืม
ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีมาแค่นี้แหละค่ะก็ใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอกินข้าวก่อนไปแล้วจ้าบ๊ายบายใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ
สรุป พลอยโฮมเมด
สรุปก็คือ พลอยโฮมเมด
<laughs> อร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยจริง
ซุปเปอร์พลอยทำอร่อยอ่า
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย